อุ้ย ชุดฟ้อนเสริมมาแล้ว โห ไปข้างหน้าไปนี่
ปักข้างหน้า
อันนี้ปักข้างหน้าก่อนเหรอ
ใช่
วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว
7
17แต่ว่าชุดฟ้อนเสิร์ฟเพิ่งมาเปิดวงวันที่21จะปักทันไหม
ทัน
คันตั้งใจนี่ก็ทันอยู่
ทัน
ปักข้างหน้ามันแล้วก็คือ
พี่เพิ่งเคลียร์ชุดเขาเสร็จ
บ่ต้องห่วงอิหยังแล้ว คันข้างหน้าแล้ว
พี่เพิ่งเคลียร์ชุดเขาเสร็จ
อะไร ยังบ่ไปแกนบ่อ๋ออันนี้ชุดผู้ใด
ชุด ประชาชน
ชุดชาชง
ขึ้นอะไรนะขึ้นฉาก
อืม
สวยอยู่นะ
สวย
พี่ก็ว่ามันสวยอยู่
ลายสวยอยู่ คิดตันแท้บ่เพิ่นเอาให้บ่
ชุดพี่โมดไง นางให้ฟรี
เพิ่นซื้ออ๋อ
นางไม่ได้ใส่นางใส่ไม่ได้ตัวมันใหญ่
อืม ก็เลยให้ สานต่อ
ดูสากรสิริโยอา
วันนี้ชุดคอนเสิร์ตเพิ่งมานะคะ อันนี้เขาจ้างบอกอันนี้ของผู้ใดของพี่เองเหรอ ตอนนี้กำลังซ้อมลั่นก่อนเตยครับ
มาเด้อจ้าเดี๋ยวสามแน่ทางไฮเมนแน่
ตามส่งค่ะ
ไม่ได้มองกินดีแท้
ก็มากินบ่ กวางมาแม่โล
เรื่องส้มตำ
ส้มตำบายยักษ์น้อยกันนะ
เรื่องลูกชิ้น อันนี้จากร้านไหนครับ
อันนั้นลางเฮียยักษ์วันนี้
ร้านเฮียอยาก
ตามมาเฮียอูกิน
เฮียอยากจำเฮียกู
เฮียอยากกันเดียว
เฮียอยากจำเฮียกู
มึงมีใครขอได้เด้อแม่ขอได้ตามกูเข้ามาเลย มึงมาไม่พอ
ใต้เราเวทีก็จะประมาณนี้นะครับบางคนก็ชุดคอนเสิร์ตเดี๋ยวเขาจะไปเบิ่งชุดคอนเสิร์ต
มาเอิญมันเด้อ
ฮัลโหล ชุดคอนเสิร์ตเพิ่งมาใช่ไหม
แม่นแล้ว
ไอ้ปังไอ้พวกใดนี่
ต้องให้ตัวเอง
ปังให้ตัวเอง
Yeah.
ปังข้างหน้าเอาปักไว้เยอะดิล่ะ
มาซอยเดียวนานแล้วนี่นะ
โอ้ สูถ่วมหัวอยู่
หากูได้จักเม็ดบุนี่
540กว่าเมตร ทั้งหัวส่งแล้วก็แขนแล้วก็นี่540กว่าเมตร
มันเหมือนแล้ว
มือเดียวแล้วก็แล้วคันมาเฮ็ดอีหยังก่อน คันใส่ใจเฮ็ด คันอยู่ซื่อนี่บ่แล้วเด้พี่น้อง
กินข้าวแล้ววะ
กินแล้ว
บ่ถามแน่
อะไรนะ
คือบ่ถามข่อยแน่
ถามยัง
กินข้าวแล้วบ่
กิน <laughs> กินแล้วบ่ กินแล้วบ่
ยังเทื่อ สุดบ่แล้วบ่กิน
อ๋อ สุดบ่แล้วบ่กินว่านะ
สู้สุดแล้ว
สุดฟ้อนเสริฟบ่แล้วบ่กินพี่น้อง เดี๋ยวก็แล้วดอกประมาณ2 มื้อ ก็จะประมาณนี้ครับว่าหันซอกกับบอสกับเพิ่นพากันไล่กินข้าว ไปบ่ทันเพิ่นเข้าเฮียนใหญ่ก่อน ไอ้ก็จะมีที่ปักชุด ที่ปัก ได้เบิ่งชุดเนี่ย เอาเบิ่งชุดเนี่ย ก็จะมีคนปักช่วยนะครับ มีแผนกปักซอย
เหลือหลายบ่
ได้สุดแล้วเลย ได้สุดแล้วบ่
เฮ็ดอยู่
ได้ มาถึงทัน
ได้สุดพี่แนนมาใส่ตาคือสิบ่ได้ใส่น้ำมูดอก
มาถึงเกิดทัน ปักทันอยู่บ่
ใส่ฟิลเตอร์บ่น่ะ โอ้
แบบโดนแห้ง
โดนเกิน มา
แล้วก็ปักชุดครับ ติดลิขสิทธิ์คักคัก ก็จะประมาณนี้ครับ ชุดฟ้อนเสริฟหมอกามาพี่น้อง วันนี้ไม่ได้17แล้วแต่ว่าเปิดวงวันที่21น่าจะทันอยู่ ทีมตากกระตากคนครับเฮ็ดสุดก็เฮ็ดสุดปักชุดก็ปักชุดซ้อมก็ซ้อม